อืม เด้อทุกคน ข้าวเหนียว ปะโธ่ กินไปกินมาก็เค็มเกลือทุกคน อืม ก็สุขสบายดีเพื่อนๆที่ฮักแพง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวสอง Channel เช่นเก่าเช่นเดิมเนาะ มื้อนี้ก็ตอนเช้า มื้อนี้ก็บ่าวสองก็สิมากินข้าวเนาะ กินข้าวเช้าเนาะ ซึ่งเมนูก็จะมีคั่วไข่เนาะ คั่วไข่ แล้วก็อันที่สองนี่ก็เป็นตำถั่ว ตำถั่วเด้อ ตำถั่ว หอมกลิ่นปลาแดกเนาะ ปลาร้าเนาะ อาหารตอนเช้าของบ่าวสองมื้อนี้ก็ เอ่อ ตอนเช้านี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ มีแต่สองอย่างเนาะ กินแบบง่ายๆเนาะ สไตล์แบบบ้านๆเนาะ กินแบบเรียบง่าย กินแบบง่ายๆทุกคน จะมีคั่วไข่แล้วก็ตำถั่วเนาะ มา เป็นจั่งใดแล้วก็มาแซ่บๆนำกันเนาะ มากินข้าวนำบ่าวสอง Channel เนาะ มากินข้าวนำกันเด้อท่านผู้ชม มา จะบ่เว้าหลายเนาะ ถ้าเว้าเว้าไปก็มันจะยืดยาวเนาะ มา มากินข้าวกันเลยเนาะ บัดนี้ก็จะบ่เว้าหลายแล้วเด้อบัดนี้ มา มาแซ่บๆนำกันเลยทุกคน นี่ ข้าวอุ่นๆร้อนๆเนาะ ข้าวเหนียว นี่เนาะ ข้าวเหนียว อันนี้เป็นข้าวเหนียว กำลังอุ่นๆร้อนๆเนาะ มาทุกคน เป็นจั่งใดก็ก่อนอื่นก็ก่อน ก่อนอื่นก็บ่าวสองขอบใจเนาะ ขอบใจเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามาติดตามชมวิดีโอคลิปนี้เนาะ บ่าวสองก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวสอง Channel ด้วยเนาะ มา มาเริ่มกินข้าวกันเลยทุกคน อยากข้าวเนาะ อยากหิวข้าวแฮง มา เดี๋ยวบ่าวสองกินคำแรกเพื่อทุกคนก่อนเนาะ เอามือ ใส่มือเนาะ ใส่มือแบบนี้แหละแซ่บเนาะ แบบนี้เลยเด้อ อันนี้เป็นไข่เด้อทุกคน ไข่คั่วเนาะ มาทุกคนกินนำกันเด้อ มาแซ่บๆนำบ่าวสอง บ่าวสองก็กินคนเดียวเนาะ อืม <coughs> แซ่บ ตำถั่ว ตำถั่วเด้อ <coughs> โอ้ ตำถั่วมี มีตอน มีตอนปลาแดกปลาร้าเนาะ หอยตอย่อยเนาะทุกคน เฮ็ดบัดนี้นะ คักแล้วบัดนี้ อืม อืม แต่ว่าเค็ม อาจจะเค็มเกลือไปหน่อยหนึ่งเนาะทุกคน <laughs> เค็มเกลือก็ปกติธรรมดาแล้วบ่าวสองก็มักเค็มอยู่เนาะ มักเค็มน้อยหนึ่ง อืม แซ่บ ไข่เด้อ กินไข่เด้อ ไข่คั่ว อืม ช่วงนี้เนื่องจากว่าบ่าวสองก็บ่ได้ถ่ายคลิปลงคลิปเลยเนาะ เพราะว่าเนื่องจากว่าฝนตกทุกคนเอ้ย มื้อนี้ก็ยังตกอยู่เนาะ มื้อนี้ก็ตกพุ้นละ ตกทั้งคืนหมดคืนเลย จนสอดแจ้งเลยเนาะ แต่ตอนนี้ก็ยังพอมีฝนอยู่ เพราะว่าช่วงนี้นี่ฝนตกได้ประมาณสี่มื้อแล้วทุกคน สี่มื้อแล้ว ฝนตกทับเรียนกันเลย สี่มื้อเลยเนาะ อย่างบ่หวั่นบ่ไหวบ่หยุดบ่ขาดสายเลย ฝนตก ฝนตกผ่านมาระยะสี่มื้อทุกคน บ่าวสองก็บ่ได้ไปถ่ายคลิป บ่ได้ลงคลิปให้เพื่อนๆทุกคนได้เบิ่งได้ชมเนาะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะ ที่บ่าวสองก็ เพราะว่าออกจากเฮือนเนื่องเนื่องจากออกจาก อ่าออกนอกออกนาหรือว่าออกหอออกเฮือนบ่ได้เนาะ เพราะว่าเนื่องจากฝนตกทุกคนเลย มากินข้าวแซ่บๆนำกัน อืม อืม เด้อทุกคนข้าวเหนียว อ๋อโธ่ กินไปกินมาก็เค็มเกลือทุกคน อืม <coughs> พอดีพอดีบ่มีเนาะมีแต่ เค็มเกลือหน่อยหนึ่ง อาจจะเฮ็ดพอดีอาจจะบ่มีแล้วเนาะทุกคนเนาะ ก็ต้องต้องเหลือไปหน่อยหนึ่งก็ต้องเค็มเกลือไปเนาะ ธรรมดา <laughs> อืม ตำถั่วเด้อทุกคน บ่าวสองกินคนเดียวเนาะ เพราะว่าน้องชายก็ กินตอนเช้ากินก่อนบ่าวสองเนาะ บ่าวสองมากินทีหลังน้องชายอะ มาเด้อจั่งใดก็มาแซ่บๆนำกันเด้อทุกคน <coughs> ฝนก็ยังตกอยู่ทุกคน ตอนนี้ยังได้ยินเสียงฝนตกอยู่เนาะ ตกแต่ว่ามันบ่ตกแรงเนาะถ้าว่า ตกค่อยๆแบบนี้นี่ถือว่า มัน จะตก ฝนจะตกหมดมื้อเนาะ ถือว่าแสดงว่ามื้อนี้ก็ถือว่าหมดมื้อเลย ฝนจะตก เพราะว่าสังเกตได้ง่ายเนาะ เท่าที่สังเกตแล้วนี่ก็ ฝนที่มันตกค่อยๆ ตกพรำๆ หรือว่าค่อยๆ ต่อเนื่องนี่ ถือว่าแสดงว่ามันต้องตกหมดมื้อเนาะ หมดมื้อหมดเว็นเลยทุกคน ตอนนี้ก็ยังกำลังตกมาต่อเนื่องอยู่ท่านผู้ชม มา บัดนี้ก็ได้โอกาสเวลายามดี บ่าวสองก็มากินข้าวเนาะ ช่วงบรรยากาศยามเช้าๆ อืม ข้าวเหนียว โอ้ย บ่าวสองก็โพดโพเนาะ แอบข้าวใหญ่นี่กินข้าวก็คือสิบ่หมดเนาะ <laughs> คนเดียว มาเด้อทุกคน แซ่บๆ นำบ่าวสอง อืม แซ่บอยู่เด้ <coughs> แซ่บๆ ตำบักถั่ว กินกินกับอ่าคั่วไข่เนาะคั่วไข่ ตำถั่วกินข้าว ทานข้าวกับตำถั่ว คั่วไข่ แซ่บแซ่บ อืม <coughs> หลังจากที่กินข้าวแล้วก็อิ่มแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็กินน้ำเนาะ ดื่มน้ำเข้าไป เพื่ออ่าขับไล่ล้างอนามัยคอจักหน่อยเนาะทุกคน <coughs> เอ้าก็ประมาณนี้เนาะบ่าวสองก็กินข้าวก็อิ่มแล้วเนาะ อิ่มแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วบัดนี้ก็ฮอดนี้ก็บ่าวสองก็จะขออำลาแล้วก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ อ่าไว้พบไว้พ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ บ่าวสองมาก็กินข้าวเนาะ กินข้าวหรือว่าทานข้าวนั่นเองเนาะ ก็ถ้าเพื่อนๆ ถ้ามักบ่าวสองก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้บ่าวสอง Channel เนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวสอง Channel แด่เด้อเนาะ ก็ไว้พบกันคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวสอง Channel ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะ พบกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สบายดี